ต่อมาก็ เจอหมอจัดกระดูกหมอก็จัดกระดูกให้นะ ทั้งหมดนี้ก็บรรเทาเบาบางแต่ว่าอยากจะแชร์ว่าที่สุดแล้วที่ได้ผลมากที่สุดก็คืออันนี้ นะก็คือถุงน้ำร้อน อันนี้ถ้าชาร์จแล้วมันจะตัดไฟเอง เอามาตั้งไว้ใต้ขา นะนี่เราแล้วเราก็นั่งทับเลย นั่งทับเลย นั่งทับมันก็จะไปคลายพวกเส้น เนี่ยนี่ขออนุญาตเปิดหน้าโอ้ยร้อน นะต้องเอาผ้ามารองชั้นหนึ่ง นั่งทับลงไปเลยเนี่ยจะเห็นข้างๆนั่งทับที่ตรงใต้หัวเข่านี่แหละนะ มันจะได้ หย่อนเส้นที่ เส้นข้างๆที่มันตึงทั้งสองด้านน่ะนะ เราจะโยกมาทางซ้ายทางขวาก็ได้นะดู มาทางด้านนี้ก็ได้ นะ ใช้ให้คุ้มใช้ให้คุ้มเพราะว่า เพิ่งทำแค่วันเดียวอะเส้นที่ตรงเนี้ยปวดปวดตึงๆเนี่ย หย่อนไปหายไปครึ่งหนึ่งเลยนะรู้สึกเลยว่าเดินแล้วมั่นใจขึ้น โอ้นะโอ้เนี่ยก็อยากจะแชร์เนี่ยว่ามันเป็น ของดีที่มีอยู่ข้างตัวแต่ไม่รู้จักมาใช้นะ ลำพังแค่เราไปนวดเราไปจัดกระดูกอะไรพวกนี้นะก็ดีระดับหนึ่งแล้ว พอมาเจอนี้โอ้ดีขึ้นอีกเลยนะนี่นี่นี่ให้เห็นว่ามัน อยู่ด้านข้างเรานะ นั่งทับไปเลย นั่งทับซ้อนไปเลย แล้วจะเอาขึ้นมาประกบข้างบนได้อีก นะคืออันนี้เนี่ย บางทีเราไม่สะดวกที่จะไปหาหมอนวดอันนี้ซื้อมาอันนึงน่าจะไม่เกินห้าร้อยบาท นะแถว เยาวราชแถวอะไรตรงไหนที่เป็นน่าจะเป็นของจีนด้วยนะ เอามาประกบ ก่อนนวดคือคือเผื่อฝากบอกพวกหมอนวดด้วยหมอจัดกระดูกด้วยว่า น้องสาวที่อยู่ออสเตรเลียเนี่ยบอกว่าต้องใช้ cold pack หรือว่าใช้ hot pack ทำให้เราสะดุดได้ว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันมีความ ตึงแน่นนะไปกดนวดโอ้โหร้องจากเลย นี่เจอหมอนวดมาเกือบสิบคนละ กดแล้วเนี่ยเราแทบอักเสบ นะ แต่พอมีตัวเนี้ยมาช่วยผ่อนคลายก่อนแล้วเราค่อยไปนวดทีหลังหรือค่อยไป จัดกระดูกทีหลังเนี่ย เนี่ยไม่งั้นมันมันจะอักเสบอย่างนี้เลยนะอันนี้เราเจาะเลือดออกแต่บริเวณเนี้ย ก่อนหน้านี้โอ้กดแล้วเจ็บมากๆซึ่งหมอเขาบอกว่า เส้นตึงอยู่ทำให้เราได้ความรู้อันนี้อยากจะมาเผื่อแผ่นะครับ ขออนุญาตโชว์ขาอ่อนนิดหน่อย เนี่ยฝั่งนี้ตึงหมดเลยนะซึ่งซึ่ง มันไม่ใช่ตึงระดับที่เราจะนวดอย่างเดียวแล้วมันจะทนไหว เรา ร้องร้องน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลมาหลายครั้งละ หรือแม้แต่การกดเนี่ย ใช้ข้อศอกกดตามที่มีหมอหลายคนแนะนำมาก่อนหน้านี้สักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย มันก็สู้ไม่ไหวเพราะว่าเจ็บมาก แต่ถ้าเผื่อเราไป แช่น้ำอุ่น แช่น้ำร้อน สลับน้ำเย็นในสมัยที่ผมอยู่ไต้หวันเนี่ย มันจะมีเย็นร้อนเย็นร้อนเนี่ย แนวแนวธรรมชาติบำบัดเนี่ย มันจะช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันคลายตัว แล้วเราค่อยมากดมานวด เออ แล้วเราค่อยมาจัดกระดูก เออ ผมจัดลำดับหนึ่งสองสามให้ฟังแล้วนะครับ เผื่อว่าท่านจะได้ประโยชน์จากประสบการณ์นี้ที่ผม เจ็บหัวเข่าจนไม่กล้าออกไปข้างนอก ไม่กล้าขึ้นบันได ไม่กล้าขึ้นรถเมล์เพราะว่า มันมันไม่ชัวร์เลยอ่ะ มันมันพลิกปุ๊บเราจะเกือบล้มเลย นะครับมันตรงนี้จุดนี้ แต่เดิมผมเอาแต่เจาะเลือดอย่างเดียวก็ไม่ได้ ไปหาหมอนวดนวดอย่างเดียวก็เจ็บมากๆ แต่มันยังไม่หายนะ จนแบบนี้ก็มาจัดกระดูกก็แล้ว แต่มามาเจอไอ้ ถุงน้ำร้อนเนี่ยนะ แล้วเดี๋ยวเอาสลับ โคแพ็ค นะ โอ้พวกนี้ รู้สึกมั่นใจขึ้นเลย มั่นใจขึ้นเลย เรารู้สึกเลยว่าช่วงขาลึกๆที่มันตึงอยู่เนี่ย มันคลายออก นะเดี๋ยวทำอีกสักสองสามวัน ฝากประสบการณ์ในนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วแชร์แล้วก็เราจะได้ช่วยกันเพราะว่า คนที่เจ็บเข่าน่าจะเป็นล้านๆคนแล้ว ถ้าได้ความรู้อันนี้ไปใช้ทั้ง ถุงน้ำร้อน หรือว่าถุงน้ำเย็นสลับโคแพคหรือว่าเอาน้ำแข็งมา แล้วก็เอาผ้าห่มมา หุ้มน้ำแข็งแล้วมาประกบร้อนเย็นร้อนเย็นกล้ามเนื้อเหล่านี้ก็จะคลายลงคลายลง แล้วเราค่อยกดค่อยนวดตามสูตรแพทย์แผนไทยเส้นประธานสิบแล้วเราค่อยจัดกระดูกโอ้โห ไม่ต้องผ่าตัดเพราะว่าผมมีญาติพี่น้องเนี่ยไปผ่าตัดหัวเข่ามา มันมันก็ดีขึ้นระดับหนึ่งแต่มันไม่ดีมันทำให้เดิน ไม่ตรงแล้วก็ส่วนที่กระโดดกระดูกทับเส้นอยู่ข้างหลังแถวเนี้ยมันไม่ได้คลายมันไปแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ ฝาก